ไม่สงค่ะหม่สงไอ้ก็เขากูก็คันเนาะมันในกอขเขาวมีลอกไล่ลิลิมาผักปันแต่ก็เขาคันเนาะมีแต่ก็เขาหลายๆก็ติอําต้องรหัสเฟซบุ๊ก k ลยคะนเนาะมันในกองเขาติเอาลอกไล่แกลิดมันมาผักปันแต่ก็เขาในคะนเนาะสืบเฮ็ดจอมกันเลยค่นเนาะกําออนตั้งสุดสังวาแต่ก็เขาอ่าต้องเวอร์โทติเอาสมัครเฟซบุ๊กไว้ไหนเขามาเพิ่ม เบอร์โทรเขาติดในข้อมูลส่วนตัวของเขาก่อนค่ะเนาะเฮ็ด mm hmm. จงหื่ไหนนันก็สืบเฮ็ดจอมกันไรค่ะเนาะเขามาเริ่มกันคะ mm ่ะ hmm. อ๋อนั้งสุดได้กองของเขามาตีแอปเปิลบุกค่ะนาะเะปราะว่าแได้กอเของเขามาเพิ่มบ่อนไหนก็เด็กติดเจงสามขีดนั่นค่ะเนาะอย่าก็มันเด็กึ้นมาให้เขาเขากวาดติกดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวคะะ่ะนาะงเตะเขากว่าค่ะนะ ป้ว่าแต่กเขาเขาเต็กเขามาาหนงเตี้ยไม่ย่างนะนในคะน้อต่ก็ขเขาเต็กกว่าเตียนดีการตั้งค่าอันดิจีเนใบป่านั่นคะน้เต็กเขากว่าค่าป้าว่าเต่ก็ขเขาเต็กเขามาาหนงเตี้ไม่ย่างนะนในคะนาะแต่กเขาเต็เขากว่าเตียนแาข้อมูลส่วนตัวในคะน้ดิจิเนเนี่ยคะนาะเต็กเขากว่าค่าป้เต็กเข้ามายามันเตี้ไม่ย่าง่าอันในคะนาะมันเตีมิดจื้อเฮาย่าก็ฮังเบื์โทูเฮาในี่ยคนาะเฮาเต็กเขากว่าดีว่าข้อมูลติดต่อใน่คะนาะเต็กเขากว่าค่า ยก็มันตีมาป่องตินในค่ะเนาะเมื่อโทรอันดีเขาออาสมัครมันตีคืนอันตั้งเหนือในนะคะเนาะยโก็อันตั้งแต่อันดีเขาจีนหนีไว้ในแต่ก้เขาโหลดใส่เมื่อโทรอันดีแต่ก้เขาตึกใจอยู่มือเลีวยงในค่ะเนาะมันก็ตีเฮให้เขาจังเขาขึ้นเฟซบุ๊กเขาไลน์ในค่ะเนาะเขาใส่เมื่อโทรดินในค่ะเนาะพอเขาเตะเขามามันตีมาป่องตินในค่ะเนาะตินในมันตี ใจเขาใส่เบอร์นั้นค่ะเนาะเพราะว่าแต่ก็อเขาใส่เบอร์โทรยาวๆ,ๆแล้วก็เต็กดีตําเนินการต่อนั่นะค่ะเนาะพอเขาเต็กตําเนินการต่อมันเด็กขึ้นมาอันไหนคะ่นนคะเนาะอันไหนก็บอกว่ามันเพิ่มเบอร์โทรเขาใส่ไปนในข้อมูลส่วนตัวเขายาวในค่ะเนาะเมื่อเหลียวในก็เข้าเขามาใส่เบอร์โทรอันดีเขาตึกใจในเขาในคอมลมลนเฟสบุ๊คเขายาวใหญ่ยาวไหนคะเนาะเมื่อเหลียวก็เข้าออกจากระบบ เฟซบุ๊กเยียค่ะเนาะกัาเนเขาเตะมาเขาขึ้นเฟซอันที่เขาอําต้องรหัสผ่านมั่นคะ่ะเนาะเข้ามาแอปเฟซบุ๊กเขาค่ะนะอันนี้เขาเลยออกจากระบบเยะะะี่ยงไหนค่ะเนาะอันเขาต่เขาเฟซมือใส่เนะะี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็เขาเขาเตลืมรหัสเฟซบุ๊กเหมือนจังว่าเขาเตใส่โมเฮ้วก็ใส่อันที่มั่นใจจจงไหนะคะ่ะเนาะเยี่ก็มันเด็กขึ้นมาว่าเขาลืมรหัสผ่านเขาเตะเฮ็ดนี่แต่ก็ขอให้ปองใจนะคะเนาะ ป้าว่าข้าเต็กใส่รหัสผ่านมันอัมแมนมันเดย์ึ้นมาวันรหัสผ่านอัมแมนนะคะเนาะป้จาจึงนั้นข้าก็เต็กเขากวาดเตียนว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะคะเนาะเต็กเขากวาดเตียน,นค่ะปะ้าวางใจเพื่อท้าข้าก็เต็กดําเนินการต่อนะคะเนาะปะ้าวางแปลกใจข้าก็เต็กไม่ใช่บัญชีของฉันข้าเาต็กอันไห้ค่ะเนาะกัมแน่ ดีนเขาใส่เบอร์โทรอันที่เขาเพิ่มเขากว่าดีใน Facebook, ข้อมูู f เฟ e บุ๊ k เขาเมื่อไลนั่นค่ะเนาะเบอร์โทรอันที่เขาใจจริงค่ะนะเพราะว่ามันใจมันจังว่าเบอร์โทรนั้นทำอะไรใจมันเป็นเบอร์เปิลจะไหนอํนไรค่ะนาองหลูเป็นเบอร์เขาอ,อ,อันที่มีในเครื่องโทรศัพท์เขาจังนั้นค่ะเนะาะเพราะว่าเขาใส่เบอร์โทรยาวก็เขาเด็กนคนหาบัญชีของคุณนะคะเนาะ มันก็เด็กขึ้นมาเป็นจื้อเฮาจจนไหนคะนาะงประวังขึ้นมาเป็นจื้อเฮาเฮาก็เด็กส่ิติว่าตําเนินการต่อในคะนาะเด็กเขาก็ตดตูวสอบในคะนาะอันนี้มันเตรียมไม่ว่าให้ให้เฮาอยู่ในระบบต่อไปจจงไหนคะนาะเฮาก็เด็ก,ดกตําเนินการต่อแทนคะนาะสร้างรหัสผ่านใหม่คุณจะใช้รหัสผ่านนี้เพื่อเข้าบัญชี ของคุณอันนี้มันตีให้เขาใส่รหัสเพรบุกใหม่ในะคะนาะเพราะว่าได้ก็เขากูลืมก็แดมไว้ในะคะนาะเข้าตีไรใส่สังพองนะใส่หกตัวคะนาะเขาอย่าไปเอาเบอร์โทรใส่ะคะน,น้เพราะเขาเอาเบอร์เบอร์โทรใส่เนี่ยเปินตีจ้างลักเขาไรไงในะคะนาะเข้าหลุดเลยใส่หมายลับอันที่มันเป็นหมายลับในะคะนาะให้เหมือนจังว่าหมายลับเรียกตัวสังกไลยอย่าไปให้มันเป็นเบอร์โทเฮาอย่าไปให้เปิดหูไงในะคะนาะ อันนี้เขาหลุดไรต้องไวค่ะนะแต่ก็เขาอย่าไปลืมเตรียมไว้ค่ะเนาะเพราะว่าเขาใส่เยาวหย่เนี่ยเขาเตกตีตั้มเนินการต่อค่ะเนาะในมันแจงเขาว่ารหัสอันนี้มันเดดเป็นรหัสเฟซบุ๊กของเขาเพราะว่าเขาออกเรียก็เขาขึ้นเขาเดลส่รหัสอันนี้ในค่ะเนาะมันบอกเขาว่าเขาหลุดไรต้องรหัสอันนี้ไว้ดีลี่ในคะเนาะ ปอบาได้กเขาต้องไรเงา้ยนายอกแต่โอเขาติ๊กตกลงค่ะเน,นาะในขณะมือเร็วก็เขา้าเขาเข้าเขาเฟสบุ๊กเข้าไรเยี้ค่ะเน,นาะในคณะเป็นเชสบุ๊กเขาหมวยใสายค่ะเนาะอันนีก้ก็มันมาเข้าเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ย,ยาวๆค่ะเนาะอันนี้ก็เขาก็เขา้าเฟสบุ๊กเข้าไรเหมือนเก่าเยี้ยในคณะอันนี้ก็เป็นล็อกไร ันง่ายๆอันที่เอามาผักพันแต้ก็เขาในคะเนาะสังว่าใต้ก็เขาก็หลายดีอ่าอําปองใจในก็ต้วยหลายๆกําเสียวก็บ่ะว่าเฮาปองใจก็มาเฮ็ดในคะเนาะเมื่อในกอผากไว้กันนั่นคะเนาะอย่าก็สังว่าใต้ก็เขาเกี่ยวคลิปนี้ในก็ผากแช่ปันให้ใต้ก็ของใต้ก็เฮาเขาเลยฮู้เลยถอมจ้อมเสยกําคะเนาะไปทบกันแทงคลิปใหม่ใหม่สูงเอ้ยก็เขากุกก็ค่ะ บายบายค่ะ